สิบโล
ไปเอาบ่อไหนมาเนี่ย ฮะ
เอาวันไหน
บ่อ
วันละยี่สิบวันนี้สิบโล
เหรอ
ลูกโตยังลูกลูกบ่อไหน
โตแล้ว โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว ถ้าเนื้อเขาไปเอาที่ไหนเนื้อ ร้านเนื้อ
แล้ววันไหนอ่ะ
เนื้อ อืม แต่สำเร็จรูปนะ มันเป็นสำเร็จรูปเลย กินอร่อย อืม
ได้ได้ให้ดู
อ๋ออันนั้นมันเป็นครกใหญ่ เหรอ เคลือบมาอ๋อมันอย่างนี้มันหนาฝ่า ราคาเท่าไหร่ลุง
นี่นะ
อืมเท่าไหร่ สามร้อยเท่าไหร่
สามร้อยห้าเก้า
อืม ไปดูสวิงอืม หาช้อนปลา มี กระถาดเลย เอาไปตักลูกเหยื่อ อืม อืมตักลูกเหยื่อลูกปลา อืม มีที่ดักกุ้ง อืม อ๋อ